สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคมนะคะ มุมมองที่ Daily เลยนะ เมื่อวานราคาพยายามที่จะปีน LMA 200 เพื่อ turn เป็นขาขึ้นนะคะแหลมขึ้นไปได้นิดนึง แล้วก็โดนเทลงมานะคะตอนนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นหรือจะลง LMA 200 นั่นเองนะคะ เป็นระยะตัดสินใจนะคะ แต่อย่างที่กี้บอกเมื่อวานว่าถ้ามันมาถึง 1781 แล้วมันไม่หลุดนะคะ ฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าทีเนี้ยแท่งราคามาถึงบริเวณนี้พอดีแถว 1781 แล้ว มันจะไปไหนก่อนนั้นเดี๋ยวมาดูกัน เทรนนะครับที่ Daily อ่ะ ถ้าแท่งราคามุดลงใต้ LMA 200 ก็บอกว่าเป็นขาลงก่อน <laughs> แต่แท่งนี้ยังไม่จบนะคะ โอเค แรงขายมี direction มาแต่ยังน้อย แรงซื้อตอนนี้พักตัวแรงมาก โอเค ก็รู้แล้วแหละว่าถึงระยะตัดสินใจหรือแนววัดใจ ไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่า มาดูที่ 4 ชั่วโมง กรอบ 4 ชั่วโมงเข้าเซตตัวใหม่แล้วนะวันนี้ resistance ด้านบนติดอยู่ที่ 1800.46 support ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ 1786.59 ตอนนี้แท่งราคาทะลุ support ของ H1 ลงมาแล้ว แล้วก็มาถึงแนววัดใจ 1781.20 พอดี อีกไม่กี่อึดใจจบแท่งนี้รอดูก่อนว่ามันจะหลุด support นี้หรือเปล่า ถ้าไม่หลุดก็ฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าที่ H4 เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วก็มาดูแรงซื้อแรงขายณแท่งปัจจุบันเองเนี่ยแรงขายมาเต็มที่เลยนะ เห็นสัญญาณกดดันนี่นะ ก็คืออาจจะมีการเทขายทำกำไรของนักลงทุนได้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูดีกว่าว่าจะหลุด 1781 หรือเปล่า ถ้าหลุด 1781 เลเวลถัดไปของ support อยู่ตรงไหนนะคะ วันนี้ระยะสวิงวัดให้สั้นนะคะ อยู่ตรงนี้เอง ถ้าหลุด 1781 มาสุดระยะสวิงที่ 1772 นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ support ถัดมานะครับ อยู่ที่ 1769.11 นั่นเองนะคะ แล้วก็บอกไว้เผื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ระยะถัดมาอีก 1757.81 แล้วกรอบด้านล่างของ Support Daily ที่ 1750.05 นั่นเองนะคะ แต่อย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่หลุด 1781 เนี่ย ฝั่งขาลงยังคงไม่ได้เปรียบนะจ๊ะ ฝั่งขาขึ้นเขายังได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นรอดูก่อนนะ โอเค ทีนี้มาเช็ค resistance ด้านบนกันบ้างเนาะในกรณีที่ไม่หลุด 1781 เนาะ resistance แรกก็จะเป็นตรงนี้นะ 1786 เนี่ยจะ turn มาเป็น resistance แรกของคุณนะ แล้วก็กรอบของ H1 นะครับ2บริเวณนี้เป็น resistance ถัดไปนะคะ คือแถว 1793 กับ 1796 นะคะ แล้วก็ resistance เดิมของ 4 ชั่วโมงที่ 1800.46 มาเช็คระยะด้านบนของระยะสวิงด้วย ถ้าสูงกว่า 1800 นะครับ ระยะสวิงด้านบนมันอยู่บริเวณนี้นะ ก่อนถึงสุดระยะสวิงมี resistance ถัดมาอยู่นะที่ 1806 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงนะคะอยู่ที่ 1814.04 นะคะ ก็ตามที่บอกนั่นแหละ รอดูก่อนว่าหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดเดี๋ยวก็กลับเข้ามาวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมง หรือว่าอาจจะขึ้นไปถึงสุดระยะสวิงได้นะ วันนี้มีข่าวตอนประมาณทุ่มครึ่งหรือเปล่านะครับ อย่าลืมเช็คในตารางนะ เหมือนจะมี Retail Sale หรือเปล่า ถ้าดูไม่ผิดนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกระชากไปทางไหนนะคะ ก็รอดูเหมือนเราที่เราบอกนั่นแหละว่าหลุด 1781 หรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็ดูหลังข่าวอีกที ถ้าไม่เสียทรงหลุด 1781 ก็ฝั่งขาขึ้นอย่างได้เปรียบนั่นเองนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้สุดสัปดาห์แล้วนะคะ Happy Weekend นะครับทุกคน บ๊ายบาย